รายการหมอยาคู่ประชาชน
วันนี้เราสองคนได้หยิบข่าวเกี่ยวกับสุขภาพที่น่าสนใจ มานำเสนอเป็นข้อมูลความรู้เล็กๆน้อยๆแก่คุณผู้ฟังกันค่ะ
ข่าวที่ว่าก็คือข่าวเกี่ยวกับไวรัสซิก้าที่เข้ามาระบาดในไทยนั่นเองค่ะ
แต่ไม่ใช่แค่ที่ประเทศไทยเราเท่านั้นนะคะ ที่ให้ความสนใจ แต่ไวรัสซิก้านี้ทั่วโลกก็กำลังเฝ้าระวังกันอยู่ค่ะ เนื่องจากมีการระบาดอย่างหนักในแถบอเมริกาใต้ รวมถึงหมู่เกาะแปซิฟิก และหมู่เกาะเคปเวิร์ดในทวีปแอฟริกาอยู่ด้วยเช่นกันค่ะ โดยมีข้อมูลจากองค์กรอนามัยโลก ณ วันที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2559 รายงานว่า มีประเทศที่พบผู้ติดเชื้อไวรัสซิก้า ทั้งหมด 72 ประเทศทั่วโลกแล้วค่ะ
และคุณมนทการทราบไหมคะว่าที่มาของชื่อไวรัสนี้มาจากชื่อซิก้าที่เป็นชื่อป่าในประเทศยูกันดาซึ่งเป็นสถานที่แรกที่แยกเชื้อได้จากลิงรีซัสที่นำมาศึกษาในปีพุทธศักราช 2490 ค่ะ
ค่ะ ได้ทราบที่มาของไวรัสแล้ว ดิฉันก็จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเกิดไวรัสชนิดนี้กันค่ะ ซึ่งไวรัสซิก้าชนิดนี้มียุงลายเป็นพาหะนำโรค อยู่ในตระกูลเดียวกับไวรัสเดงกีที่ก่อให้เกิดโรคไข้เลือดออก และไวรัส Japanese Encephalitis ที่ก่อให้เกิดโรคไข้สมองอักเสบอีกด้วยนะคะ และยุงที่เป็นพาหะของเชื้อไวรัสนี้ มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Aedes aegypti ซึ่งเป็นยุงลายบ้าน และยุงลายสวน Aedes albopictus ค่ะ
สรุปได้ว่าไวรัสซิก้านั้นมียุงลายเป็นพาหะนั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังคะ เมื่อทราบถึงพาหะนำโรคแล้ว เรามาฟังอาการของผู้ติดเชื้อไวรัสนี้กันค่ะ อาการของผู้ติดเชื้อไวรัสส่วนใหญ่ อาจไม่มีอาการแสดงและหายเองได้ ซึ่งจะมีเพียง1ใน5ของผู้ที่ติดเชื้อไวรัสซิก้าเท่านั้น ที่อาจแสดงอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่ และไข้เลือดออกหลังได้รับเชื้อนี้ไปแล้ว 4-7 วัน โดยอาการแสดงทั่วไปของโรคนี้ได้แก่ ไข้ อ่อนเพลีย ปวดศีรษะ ผื่นแดง เยื่อบุตาอักเสบ ตาแดง ปวดข้อ ซึ่งผู้ที่ติดเชื้อไวรัสซิก้า มักมีอาการเหล่านี้อยู่ประมาณ 2-7 วัน และสามารถหายเองได้ภายใน 1 สัปดาห์ ส่วนผู้ป่วยที่มีอาการหนักอาจต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล แต่อัตราการตายของผู้ที่ติดเชื้อไวรัสซิก้ายังคงพบน้อยค่ะ
แต่ผู้ที่เราต้องระวังกันอย่างใกล้ชิดนั้น เป็นเพราะว่าโรคไวรัสซิก้านี้ อาจส่งผลร้ายแรงต่อทารกในหญิงที่ตั้งครรภ์มากกว่าคนสุขภาพดีทั่วไปที่ติดเชื้อไวรัสซิก้านี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ การติดเชื้อไวรัสซิก้าทำให้ทารกในครรภ์มารดา มีความเสี่ยงต่อการพิการแต่กำเนิด มีขนาดศีรษะที่เล็กผิดปกติ หรืออาจเสียชีวิตได้ค่ะ จึงทำให้หญิงที่ตั้งครรภ์จำเป็นต้องได้รับการดูแลและป้องกัน การติดเชื้อไวรัสซิก้า เป็นพิเศษมากกว่าคนทั่วไปค่ะ
คุณผู้ฟังคะ จากอาการเบื้องต้นของการติดเชื้อไวรัสซิก้านี้ แม้จะมีความรุนแรงน้อยในคนสุขภาพดีก็ตาม แต่อาการก็มีความคล้ายคลึงกับอาการของโรคไข้เลือดออก ซึ่งอาจทำให้เกิดความสับสนได้ ดังนั้นจึงต้องมีการให้คำนิยามระหว่างคำว่า ผู้ป่วยสงสัย และผู้ป่วยยืนยัน เพื่อความชัดเจนในการแบ่งแยกผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสซิก้า คุณเกษศิรีคะผู้ป่วยสงสัยหมายถึงอะไรคะ
ค่ะ โดยผู้ป่วยสงสัยหมายถึง ผู้ป่วยที่มีไข้และมีอาการอย่างน้อย 2 ใน 3 ของอาการดังต่อไปนี้ 1. ออกผื่น 2. ปวดข้อ หรือ 3. ตาแดง อีกทั้งผลการตรวจไวรัสเดงกีและไวรัสชิกุนงุนยาโดยวิธี PCR และไวรัสหัดและหัดเยอรมันโดยวิธี ELISA IgM ต้องให้ผลเป็นลบค่ะ แล้วผู้ป่วยยืนยันหมายถึงอะไรคะคุณมนทการ
ผู้ป่วยยืนยันหมายถึง ผู้ป่วยสงสัยที่มีผลทางห้องปฏิบัติการ ยืนยันพบเชื้อไวรัสซิก้าในเลือด หรือตรวจพบภูมิคุ้มกันที่จำเพาะต่อไวรัสซิก้านั่นเองค่ะ
อย่างไรก็ตามค่ะ ปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนเฉพาะสำหรับป้องกันโรคไวรัสซิก้าค่ะ ทำได้เพียงหลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังประเทศกลุ่มเสี่ยงและดูแลจัดการไม่ให้มีแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายภายในที่พักอาศัยเท่านั้นค่ะ โดยยุงที่เป็นพาหะของเชื้อไวรัสซิก้าชนิดนี้ เป็นยุงที่ออกหากินกลางวัน จึงต้องระวังการถูกกัดในเวลากลางวันค่ะ
คุณผู้ฟังคะ เราทราบถึงเรื่องของไวรัสซิก้าแล้ว ต่อไปเรามาฟังวิธีการรักษากันค่ะ ซึ่งการรักษานั้นยังคงเป็นการรักษาตามอาการ คือให้ผู้ป่วยพักผ่อนให้เพียงพอ ลดการสูญเสียน้ำ หากมีไข้สามารถทานยาพาราเซตามอลเพื่อลดไข้ได้ แต่ควรหลีกเลี่ยงการทานยาแก้ปวดลดอักเสบในกลุ่มเอนเซด เพราะหากผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสซิก้านี้ทานยากลุ่มเอนเซดเข้าไป จะทำให้เลือดออกในอวัยวะภายในได้ง่ายขึ้นค่ะ
ฟังแล้วเป็นโรคที่เราไม่เคยได้ยินชื่อ แต่ก่อให้เกิดอันตรายมากมายเลยนะคะคุณผู้ฟัง
เมื่อคุณผู้ฟังได้ฟังอย่างนี้แล้ว ก็อย่าลืมกลับไปสำรวจบริเวณรอบๆบ้านว่ามีแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายหรือไม่ด้วยนะคะ
ค่ะ จากข้อมูลข้างต้นทำให้ทราบว่ามีรายงานการพบผู้ติดเชื้อไวรัสซิก้าในประเทศไทยแล้ว ซึ่งความรุนแรงแตกต่างกันในแต่ละบุคคล โดยเฉพาะในหญิงตั้งครรภ์ ทารกในครรภ์มารดาอาจได้รับอันตราย จึงมีความรุนแรงมากกว่าคนสุขภาพดีทั่วไปค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนั้นยังไม่มีการรักษาหรือวัคซีนป้องกันที่เฉพาะเจาะจง ทำได้เพียงรักษาตามอาการเท่านั้น ดังนั้นคุณผู้ฟังควรป้องกันตัวเองไม่ให้ถูกยุงกัด จึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดค่ะ
รายการหมอยาคู่ประชาชน โดยคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยพายัพ